สำนักงานขนส่งจังหวัดลำปาง ขอเชิญประชาชนทุกท่านเข้าร่วมประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวย หมวด ก ไก่ ร เรือ การงานก้าวหน้า การค้าร่ำรวย New Normal Action วิถีใหม่แห่งการประมูล รถเก๋ง รถแวน รถกระบะ 4 ประตู ประมูลง่ายๆ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเท่านั้น เข้าไปที่เว็บไซต์ www.ทะเบียนรถ.com ลงทะเบียนกรอกรายละเอียดตามที่กำหนด เสนอราคาได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันปิดประมูล ในวันเสาร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป แผ่นป้ายทะเบียนเลขสวยลำปาง ทำพิธีอธิษฐานจิตพุทธาภิเษกป้าย โดยพระพรหมมงคลวัชโรดม หลวงปู่โอภาส โอภาโส เจ้าอาวาสวัดจองคำ ณ เจดีย์พุทธคยาจำลอง วัดจองคำ อำเภองาว จังหวัดลำปาง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดลำปาง 054 265 140 054 265 143 หรือสายด่วน 1584 เฟซบุ๊กแฟนเพจสำนักงานขนส่งจังหวัดลำปาง กรมการขนส่งทางบก รายได้นำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ลำปาง เมืองต้องห้ามพลาด ป้ายทะเบียนรถเลขสวยลำปาง คุณพลาดไม่ได้นะคะ